ผมกระเถิบออกไปจากตรงนี้นะกระเถิบออกมานี้ นะฮะแล้วหน้าต่างก็ยังคง keep บานใหญ่ไว้เหมือนเดิมนะฮะ keep บานใหญ่ไว้เพื่อต้องการแสงธรรมชาตินะฮะคือต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าบ้านที่ถูกออกแบบภายใต้ wellnessdesign เนี่ยเรา need มากเลยนะครับแสงธรรมชาติ เพราะว่าการที่เรามีแสงธรรมชาติเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้มันมีชีวิตนะครับแล้วที่สำคัญมันดูโล่งโปร่งแล้วมันดูสบายนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองไปเห็นท้องฟ้าบ้างเห็นต้นไม้เขียวๆแบบนี้บ้างเนี่ยมันทำให้ข้างในเราเนี่ยมัน fresh มันสดชื่นนะครับแต่ผมต้องการเน้นซุ้มตรงนี้ครับด้วยความที่ว่าตรงนี้มันเป็น double volume นะครับนะเราก็เลยทำซุ้มตรงนี้แยกเข้ามาแล้วผมทำเส้นนะฮะอ่ะดูดูดูตรงนี้ก็แล้วกันนะมันจะเป็นเส้นวิ่งมาเพื่อทำให้ดีไซน์เนี่ยมันเป็นเส้นลิงก์เดียวกันตามหลักองค์ประกอบศิลป์ครับการที่เราเชื่อมโยงกันด้วยเส้นฟอร์มรูปทรงพวกนี้มันจะเป็นแนวทางและหลักการที่ทำให้งานออกแบบนั้นนะมันสวยหรือไม่สวยบางครั้งเนี่ยความสวยเอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้มันสวยมันมันพูดยากใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาหลักการเข้าไปจับเนี่ยมันจะทำให้เฮ้ยอ๋อมันอย่างนี้แล้วมันน่าแปลกมากเลยเฮ้ยทำไมบ้านหลังนี้มันเข้าไปแล้วมันดูสวยสังเกตดีๆนะพอมันความรู้สึกว่ามันสวยคืออะไรมันมีเส้นที่มันเชื่อมโยงกันนะฮะนะน้ำหนัก volume ต่างๆโทนสีเห็นไหมมันเป็นองค์ประกอบศิลป์เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นประสบการณ์ของผู้ออกแบบนะครับถ้าเกิดว่าคุณกำลังทำบ้านอยู่ก็ผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าผู้ออกแบบทุกคนผ่านการเรียนมาอยู่แล้วแหละนะครับ